วันนี้นะคะดิฉันครูเจนนะคะได้เดินทาง มาทำบุญที่วัดทักษิณวารีสิริสุขอำเภอลำดวน หรือเรียกสั้นๆว่าวัด ใต้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้พบว่าได้มีการกำลัง ก่อสร้างนะคะ องค์พญานาคทั้ง 4 ตระกูลนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของครูเจนนี้นะคะ เลยอยากจะขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะ ได้ร่วมพิธีบวงสรวง องค์พญานาคทั้ง 4 ตระกูล และรำบวงสรวง พิธีส่งมอบกุฏิหลังใหม่ ซึ่งอยู่ทางด้านนั้นนะคะ ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 นี้ค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมทำบุญบริจาคถวายท้าวเวสสุวรรณ1คู่นะคะ และองค์เทพราหูได้ที่วัดทักษิณวารีสิริสุข สามารถติดต่อได้ที่หลวงพี่ปอยนะคะ ได้ที่หมายเลข 061-509-2895 ค่ะ 061-509-2895 ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ หากท่านนะคะอยากติดตาม หมายเลขมงคลนะคะที่รถได้อัญเชิญท่านราหูสิตกูลนะคะท่านองค์พญานาคทั้งสี่ตระกูลนะคะ ก็จะมีหมายเลขมงคลมาฝากท่านนะคะ ที่หมายเลข 995151 ค่ะ 995151 ค่ะ แล้วพบกันในวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคมวันอาทิตย์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ